นี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่กะเพราถาดของพลภูริทัศน์ใช่ไหมอ้าวกินลุย นี่ครับมาสู้ไม่ใกล้ครับเนี่ย เป็นไงฝีมือพี่เขาพอกินได้ไหม
อร่อยครับ
ไม่ได้กินเลยเหรอครับ
ชิมแล้วอร่อยครับ ชิมแล้วครับ
ได้ไหม
ได้ครับ
พอไปผัดขายแทนแม่ได้ไหม
ได้
นะ
ได้
ได้ใช่ไหม นะครับ
เอาแบบไปร้านใส่ถาดขายอะ
วัตถุดิบมันบ่หลายครับเขาให้กินแบบ
ถาดละ100 200
ใส่ถาดก็ อะไรนะ
ทำแบบใส่ถาดอย่างนี้เลย
ใส่ถาดอย่างนี้เลย
ครับผม
กะเพราถาดนะ
ครับผม
กลับไปได้ขายของใช่แม่ไหมเนี่ย
ขายครับ ขายด้วยครับ
ขายด้วย นะครับ แม่อยากเห็น ลูกออกคลิป ทำกับข้าวนะครับดังแน่คลิปนี้ แซ่บบอก กินให้แซ่บนะ
ครับ
กายเป็นไงบ้าง
อร่อยครับ
คิดถึงบ้านไหมเนี่ย
คิดถึงอยู่ครับ
มีลูกกี่คนแล้ว
คนเดียวครับ
คนเดียวนี่มีลูกยัง
มีครับ
ไม่มีเนี่ย มีแฟนยัง
มีแล้วไม่มีครับ
ตอนนี้มีแล้ว แฟนร้องไห้ไหมจับได้ทหารเนี่ย
ร้องไห้ครับ
ฮะ
ร้องไห้ครับ
ระหว่างแฟนกับเราใครร้องไห้มากกว่ากัน
แฟนครับ
แต่ <laughs> ปูร้องไห้เปล่า
ไม่ครับ
ฮะ
สมัครมาครับ
อ๋อสมัครมา
ครับ
พ่อเป็นอะไรนะ
ทหารครับ
นี่พ่อเป็นอดีต ทหารเลยนะ
นาวิก
นาวิกค่ายเหรอ
ค่ายจุฬาภรณ์
ค่ายจุฬาภรณ์ครับนี่ครับ เชื้อไม่ทิ้งแถวครับ พ่อเป็นทหารเก่าพลทหารเก่าของนอยแล้วครับ เรือทหารครับผม ก็สู้ๆครับน้องแต่ละคนก็ เรียนรู้กันไปครับวิธีการใช้ชีวิต ไม่จำเป็นต้องเรียนรู้จากการฝึกอย่างเดียว การใช้ชีวิตในค่ายการออกไปนู่นนี่นั่นในค่ายนะครับมีค่าเท่ากันนะครับ นี่ครับ มากินข้าวด้วยกันครับผม แซ่บบ่ล่ะ แซ่บบ่ไก่
ใช่ครับ
เขามีไงครับเนี่ย โอ้นี่ เป็นไง ที่มาอยู่ได้ไหมมาอยู่ตรงนั้น
ได้ครับอยู่ได้ครับ
อยู่ร้อยฝึกเนี่ยถือปืนอย่างเดียว
ครับผม
วิ่งอย่างเดียวเมื่อไหร่ก็จะได้กลับบ้านมาใช่ไหม เปลี่ยนแปลงกันไปครับนี่ครับกินง่ายๆอยู่ง่ายๆนะครับ ฝากติดตามฝากแชร์ฝากนี่นะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุก หัวใจทุกกำลังใจครับผมบางครั้งก็ ไปตอบแน่บ่ตอบแน่ครับก็ ขอบคุณครับบ้างกับสิตอบด้วยครับ เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวกันนะครับ